วันนี้นะคะเดี๋ยวเราจะมาดูเทคนิคการจุ่มขนตาเข้าไปในกาวสำหรับคลาสสิก1ต่อ1กับสำหรับ volume จับแบบช่อนะคะคลาสสิก1ต่อ1กับจับแบบช่อค่ะ
เทคนิค1ต่อ1เนี่ยความแตกต่างก็คือวิธีการ ที่เราจุ่มขนตาเข้าไปในกาวนะคะวิธีการจุ่มขนตาเข้าไปในกาวมันก็จะไม่เหมือนกันนะ1ต่อ1เวลาเราจุ่มขนตาไป เราจะ dip เข้าไปในตัวกาวประมาณ2ส่วนของขนตาเกือบครึ่งหนึ่งของขนตาแล้วก็เราก็ค่อยเอาออกมานะคะแต่ถ้าเกิดเราใช้กับ volume อย่างเงี้ยการจุ่มเข้าไปในกาวเราไม่จำเป็นที่จะต้องจุ่มเข้าไปเยอะเราแค่จุ่มแค่ตรงปลายเหมือนตรงปลายเขาจะเรียกว่า kiss method นะคะจุ่มแค่ตรงปลายเข้าไปนิดเดียวเพราะตัวขนตา ความหนาของรากมันจะหนามากกว่าตัว1ต่อ1ใช่ไหมคะมันก็เลยเวลาเราจุ่มเข้าไปมันก็จะ absorb ขนตาแล้วก็ absorb adhesive ขึ้นมานะคะเราก็จะไม่ต้องจุ่มเข้าไปได้เยอะมากยิ่งขึ้น
ดูวิดีโอต่อไปเลยนะคะ จะได้รู้เทคนิคง่ายๆในการต่อขนตาได้อย่างถูกต้องและถูกวิธีค่ะ